สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า Rebel300 นะ สภาพสวยเลยนะครับ สีใหม่นะ สีเทาลัมโบนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถจดปี 2019 เลขไมล์ 15,000 กิโล ราคา 99,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีดาวน์ไปเลย 3,800 บาทนะครับ คันนี้นะครับ สวยเดิมนะครับ รถเดิมๆเลยนะฮะ Rebel300 ถังสวยๆนะครับนี่นะฮะพักเท้าเดิม ท่อเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะฮะนี่สภาพรถตามที่เห็นกันเลยนะครับ สวยๆนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะ สามารถติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 061-812-8889 นะครับเซลเอ็กยินดีบริการนะครับ